เจอยังไงยะ
ไป
ได้ยัง ค่ะสามหกค่ะผ่านแล้ว ไปโนผ่านยัง
สามหกค่ะ อุ๊ยทำไมเวลาไม่ผ่าน โอ้ยน้อยค่ะมาเดินเล่นน้ำมาเนี่ย ไม่เดินเลย
อืม
เราเดินได้เดินตลาดกัน
โอ้ปล่อย อันนี้เป็นคล้ายๆ
ทำไมเราเดินได้
อ่าก็เดินตลาดไง
คล้ายๆผ้าพื้นเมืองนะครับ
เอาวิ่งวิ่งเราเดินได้แล้ว
อันนี้เขาเรียกอะไรนะแถวบ้านเราอ่ะ นี่ไงมุมถ่ายรูป กว่าที่เราจะมาถึงตรงนี้ได้นะคะ ตลาดโอ๊ะปอยนะคะทำไมต้องเรียกโอ๊ะปอย โอ๊ะปอย โอ๊ะปอย มันเป็นภาษาพม่า เอ่อ
รู้ได้ไง
เดาค่ะ เพราะว่าที่นี่มันจะติดกับประเทศพม่าพม่าเฮ้ยมันเป็นภาษากะเหรี่ยงเจ้า มีความหมายว่าพักผ่อน
อ๋อกะเหรี่ยงกะเหรี่ยง
อ๋อ ใช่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  เป็นตลาดเช้าริมแม่น้ำพาชีนะคะ ที่นี่จะอยู่แถวแม่น้ำพาชี สายน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่ไหลมาจากทางทิศใต้สู่ทิศเหนือนะคะ ในชุมชนที่อุดมไปด้วยเรื่องราว สืบสานทำนานท้องถิ่นนะคะ เป็นไงอ่ะ
อืมเก่งมากเลยครับ
ไม่ได้มั่วนะคะ ตรงนู้นมีป้าย <laughs> อ่าน
อืม ไหนเดินดูก่อน
มาดูนะ นี่ไงเชือก
อ่าเราก็จะมาอุดหนุนหน่อยนะครับ
ดูได้ค่ะได้นะคะ
เอา
นี่เอานี้ไหมนี่ กระเป๋าตังค์
ยี่สิบบาทค่ะ
กระเป๋าตังค์
สี่สิบบาทเอง
ใส่กระเป๋าตังค์โอ้เท่ดี
โอ้โห ดีนะแม่เสียบไว้เอาไหมคะแบบนี้ไหม
เอา
เอาที่ระลึกสักอันหนึ่ง
แล้วอย่างนี้ล่ะคะแพงไหมเอ่ย
อันนี้ร้อยหนึ่งค่ะ บุกวับเลย
แม่เอาอันนึงกับป้า เดี๋ยวมันเสียนมา อ่ะเป็นโนเลือกก่อน เอาเอาเอาสีนี้เหรอคะเอาอันนี้อันนึงจ้า นี่ค่ะได้แล้ว อันนี้คือของฝากนะคะ จาก ตลาดอ๊อกปลายไปว่าพักผ่อนนะคะ ภาษากะเหรี่ยง เดี๋ยวเปียโนจะไปเอาตังค์ให้พี่นักเรียนที่เขากำลังเล่นอะไรคะ
ตีไทย
ดนตรีไทยเขากำลังเล่นอะไรคะ ระนาด
ก็น่า
แม่ระนาด
อะไรนะ อะไรอ่ะ
เด็กกะเหรี่ยงนะครับ
ดัง มาส่งพาสิ
ชอบไหมคะ ชอบเลยเท้าหย่อนลงน้ำนะครับ ว้าเย็น เย็นจังเลย
น้ำเย็นนะแม่
อันนี้อันนี้คือข้าวแดกงาใช่ไหมครับ
ค่ะ
คือการตำข้าวแดกงา
อะไรทำอะไรอ่ะ
เนี่ย นะเขากำลังตำข้าวแดกงา ตำไหม <laughs> หนัก
อืม ใครทอดคนสุดท้าย ไม่ได้ไม่ไม่ได้ใช้ไฟดวง